วันนี้ดวงใครเฮงดวงใครปังด้วยไพ่พรหมญาณฟังในนี้นะครับ อาจารย์จะมีไพ่เลือกอยู่ประมาณ3ชุดนะครับระหว่างชุดที่1ครับ แล้วก็ที่2นะครับ แล้วก็ที่3นะครับจะเลือกไพ่ชุดไหนดีครับ1 2หรือ3ดีครับติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก พอเสร็จแล้วก็เลือกไพ่ได้เลยนะครับสำหรับดวงชะตาตัวนี้นะครับของคนที่เลือกไพ่ที่1นะครับเองมาครับโดยรวมก็มีอะไรที่ปังโคตรมากพอตัวอยู่เหมือนกันนะครับขอเพียงแค่คุณกล้าลุยต่อเป้าหมายหน่อยครับแล้วก็หนักแน่นถึงท่าอย่างมั่นคงหน่อยแล้วก็มีความเป็นผู้นำนิดนึงนะครับและดวงชะตาประจำนี้จะปังโคตรมากพอตัวอยู่เหมือนกันนะครับ มาที่ดวงชะตาประจำนี้นะครับของคนที่เลือกไพ่สองมานะครับเองนะครับโดยรวมก็มีอะไรที่ drop ไปนิดนึงนะครับแต่อยากให้ดวงเรือคุณได้ดีขึ้นนะครับอย่างแรกคุณต้องไม่อารมณ์แรงครับ และรู้จักศึกษาบริบทของเป้าหมายของคุณที่แท้จริงของคุณให้เป็นครับแล้วก็ทันคนหน่อยแล้วดวงจะได้ปังพอตัวอยู่เหมือนกันนะครับ มาที่ดวง ประจำวันนี้นะครับของคนที่ไพ่สามมานะครับโดยรวมเป็นยังไงบ้างครับโดยรวมก็มีอะไรที่ drop ไปนิดนึงนะครับแต่ถ้าอยากให้ดวงด้านดีขึ้นนะครับอย่างแรกคุณต้อง เป็นคนที่ เป็นคนดีรักษาบอลหน่อยครับแล้วก็มีระเบียบต่อเป้าหมายหน่อย แล้วก็สิ่งท้าบริสุทธิ์นิ่งเลยแล้วดวงจะได้ปังพอตัวเช่นเดียวกันจ้า ก็ข้อมูลก็จะมีประมาณนี้นะครับแต่ถ้าจะดีดวงชุดไพ่นะครับระหว่างชุดที่1 2 3อันไหนเด่นสุดนะครับจะขออนุญาตตีไปที่ชุดที่1เด่นสุดนะครับเพราะอัตราเปอร์เซ็นต์ดีมีเยอะกว่าชุดอื่นนะจ๊ะ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับและถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับก็อยู่ใจนะครับกดแชร์กดคอมเมนต์กดลงรายการบทกดเปของขวัญในใจด้วยนะครับและใครยังไม่ได้กดติดตามช่องอาจารย์ก็รบกวนกดติดตามช่องอาจารย์สักนิดนึงแล้วนะครับก็ประมาณนี้ครับเดี๋ยวแล้วครับผมอาจารย์จีรพัชน์หมอดูที่นี่ สวัสดีครับ